สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับเหรียญรวยหมื่นล้าน ทองแดงผิวไฟ สวยงามมากครับ หลวงพ่อรวยนะครับ แต่นี้ออกวัดหัวคุ้งนะครับ สวยๆด้านหน้า อันนี้ผมไปใส่กรอบทองสูตรมาเมื่อวานที่วัดตะโก ดูด้านหลังยันงดงามมากครับ ใกล้ๆ อ๋อ สวยมาก ใกล้อีกได้ไหม ครับ รวยหมื่นล้าน สวยงามนะครับ ดูยัน วัดหัวคุ้งนี่ออกแบบเหรียญสวยนะครับ เหรียญนี้ก็อยู่ใต้พระบูชากฐิน หกหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นปี หกหนึ่ง สวยงามจริงๆครับ ราคาไม่แพง แต่งดงามมาก สนใจทักได้ครับ